สวัสดีครับทุกคน เห็นผมแบบนี้เนี่ยทุกคนก็คงรู้แหละว่าผมเป็นเพนกวิน หน้าตาแบบนี้คงเป็นนกอื่นไม่ได้หรอก ผมจะมาเล่าเรื่องราวชีวิตของผมให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเพนกวินตัวน้อย ที่อาศัยการหาปลากินอยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆพี่น้อง ฝูงของผมเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว บ้านของผมเนี่ยอากาศเย็นตลอดทั้งปีมีหิมะตกสวยๆด้วย การหาอาหารเนี่ยก็เพียงแค่ลงน้ำไปจับปลากินเท่านั้น ถึงชีวิตมันจะดูไม่มีอะไร แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เรียบง่าย แต่ว่าสุขสบายมากๆเลยแหละ อยู่มาวันหนึ่งผมกลับต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่อยู่ที่ผมอยู่นั้นถูกลุกลานจากตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ทำให้พวกผมไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ถิ่นที่เดิมได้ กว่าจะหาอาหารกินได้แต่ละมื้อ กว่าจะหาที่หลบซ่อนจากเงื้อมือของมนุษย์ และภัยรุกรานต่างๆนานา พวกผมเนี่ยก็แทบแย่เหมือนกัน หลังจากนั้นพอผมเริ่มโตขึ้น ผมก็ได้เรียนรู้วิธีการบางอย่างที่จะสามารถเอาชีวิตรอดได้ แถมวิธีการนั้นเนี่ยไม่ยากด้วย เพราะว่าผมเจอกับเพื่อนๆ รวมผมด้วยเป็นทั้งหมด 4 คน เรียนรู้วิธีการเอาชีวิตรอดด้วยการปล้น แรกๆเนี่ยก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอมาหลังๆอะผมรู้สึกว่ามันเริ่มชิลแล้วแหละ และครั้งนี้เนี่ยได้ข่าวมาจากศูนย์บัญชาการใหญ่ว่าจะมีเรือขนส่งปลาทูมาจอดเทียบท่า แต่ว่าการป้องกันของเขาเนี่ยแน่นหนามากๆเลย เห็นมีทั้งการ์ด มีทั้งปืน มีเลเซอร์เต็มไปหมด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารอบนี้ผมจะปฏิบัติภารกิจกับเพื่อนๆสำเร็จไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราไปลองดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถหากุญแจและขโมยเรือลำนั้นออกมาได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็เตรียมตัวไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกมเพนกวินปล้นธนาคารนั่นเอง โอ้โห นายนี่น่ารักมากเลยนะเนี่ยเต้นโอ๊ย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 ใครหยิบฉัน
อย่าทำเพื่อน
เต้นเหมือนกับเป็นปลาหมึกเลย
อืม
Jubjang รักนี่ Jubjang
อย่าทำเพื่อนได้ไหม
โอ้กันไปหรือเปล่า นี่เข้ามาอยู่กับเพื่อน
เอ้ย
ไป
นี่
มาทำอะไรอ่ะเพื่อน
ในครั้งนี้ฉันพาเพื่อนๆทุกคนมาที่เกาะสวรรค์หันษาเกาะนี้เนี่ยเขามีเรือยอชต์ที่แบบว่าราคาแพงเป็นร้อยล้านเลยเราจะมาขโมยกันไหนๆเราก็เป็นแก๊งโจรอยู่แล้ว
อ๋อ
นะ
เอาล่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็เราเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าค่ะไปเล
ไปเ
ย
เลย
ลยวิ
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอยู่ตรงนั้นเฮ้ยตรงนั้นมีพวกกาดด้วยอะพี่กิต
เฮ้ย
พี่เดี๋ยวแจงย่องไป
เดี๋ยวเราเป็นตัวล่อให้
ไม่ต้องกลัว
ดูก่อน
นายยิงได้ไหม
Jubjang ไม่ได้ย่องหรอก Jubjang คลาน
เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
เฮ้ยตรงนั้นมีโจรตรงนั้นมีโจร
โอ๊ยโอ๊ยมันยิงมันยิงพี่
ฉันใช้ปลาเก๋าของฉันทุบมัน
โอ้ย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 
นี่เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว Jubjang เป็นไงบ้าง
แกล้งตายแกล้งตาย
โอเคโอเคเจโอเค
อ๋อ Jubjang ไม่ได้ตาย
ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เฮ้ยไอ้นี่มันแกล้งตายมันนี่ละฉันจัดการ
เคาะ อ้าว
โอ้ย
เอง
แง่
ตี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 ด้วยปลาทูตีด้วยปลาทูโอ้ยโอ้ย
เสียตายเลยประตูเลยวะเนี่ย
ไม่เห็นได้ผลเลยปลาทูที่ฉันซื้อมาไม่เห็นได้ผลเลย
เฮ้ยมันหลับแล้วมันหลับแล้ว
มันหลับจริงหรือเปล่ามันอาจจะหลับไม่จริงก็ได้ฉันจะตีมัน
เดี๋ยวมัน
ลุ
นี่
หลับเหรอเอ้ยยิงซะ
มฟาดมันลุมฟาด
นี่เช็คเช็คเช็ค
ยิงซ้ำ
โอ้ย
อย่าตีเพื่อนดินายอ่ะ
ตายจริงนะเนี่ยอันเนี้ย
นายอย่าทำเพื่อนดิเราต้องทำงานเป็นแก๊งแหมพวกนายแต่งตัวกันสีสันสดใสมากนั่นดูดูโอ้โหเลือดเพนกวินนี่ไหลนองมากเลยเอาล่ะไหนๆเราก็ฆ่ากาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ฉันเจอกับประตูลับฉันจะใช้รหัส
อืม
0011100 ติ๊กเฮ้ย
ฮึด
เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
อุ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้เนี่ยฉันค่อนข้างที่จะโดนอาวุธไว้หนักมากเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกนายเองรู้สึกว่าตรงนั้นจะมียามอยู่ใช่ไหมล่ะนาย
อุ้ย
เออ
ดูนี่ซะก่อน
นายนำเลย
นี่แน่อ้าว
โอ้โหไกลเชียร์
อะไร
เฮ้ยเขาจะมากินเหรอ
เฮ้ยวางไว้วางไว้นี่คือเหยื่อล่อเหยื่อล่อ
อุ้ยบอย
โอ้โห
เมื่อพวกมันมามันจะต้องตายเพราะระเบิดปลาทูด้วยปลาทูนึ่งของฉัน
โอ้
แจงเองแจงเองแจงเอง
ใช้ได้แค่ตัวเดียวอะ
แจงเองทุกคนแจงเอง
จุ๊บแจทุบมัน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 
บล็อกบล็อกบล็อกเออ
โอ้แล้วจุ๊บแจงใช้ lockpick ในการทุบมันเนี่ยนะ
เออ
นี่นายไม่มีอาวุธที่มันดีกว่านั้นแล้วเหรอทุกคนเติมเลือดด้วยตอนนี้เลือดของฉันเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวขอเติมเลือดแป๊บนึง
เราจะนี่ก็ได้
โอ้
อ้าว
อ้าวตายเลย
เดินผ่านก็ตายเหรอ
ไม้มันโดนหัวนะ
เอาเหรอเอาเก็บเก็บเก็บ
โอเคขอ
อ่า ชุบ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 
เติมเลือดแป๊บนึง
พัน อ่ะ
พัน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 โอเค เลือดพร้อมไปพวกเราลุยกันต่อ
มาเร็ว
ได้ โอเค
ไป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  โอ้ยรู้สึกว่ากาดที่นี่เนี่ยจะแน่นหนามากเลยนะเนี่ยแล้วห้องกุญแจมันอยู่ตรงไหนล่ะ
นู่นไง
นี่ไง
มองซ้ายมองขวาเ
คีรูมอ่ะ
มันเขียนว่าคีรูมจะชัดๆเลยเนี่ยนายเห็นเปล่า
ฮ้ย
โอ้
อ๋อเหรอ
หายากจัง
เฮ้ย ไม่ยากเลยมั้งดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้มันจะโง่เง่ามากไปไปกินน้ำทางไปพอเราจะไปห้องคีรูมกันค่ะทุกคน ฉันว่าในนั้นน่ะอาจจะเป็นห้องหลอกก็ได้แต่ไหนๆพวกเราก็มีอาวุธกันอยู่แล้ว
เฮ้ย
เป็นไรเป็นไร
มีคนมีการ์ดอยู่ตรงนู้นเขาเห็นเรา
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
อุ้ย
การมาดิจัดการ
เอาระเบิดปลานายไปไหม
มานี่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 ฉันจัดการเองหยุดนะนี่คือการจี้อะไรแกจะมาจี้อะไรพวกเราไม่ได้ยิงกระสุนไปหนึ่งดอกสองดอก
เฮ้ยยังไม่เห็นหรอก เออฆ่ามันเ
สามดอก
เออเออสุดยอดสุดยอด
ออสวย
จอห์นวิก
มีไหมเฮ้ยมีทางขวามือ
เห็นผมบนหัวฉันหรือเปล่านี่วิกนะเนี่ยวิกของจอห์นวิก เอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่หน่วยสวัสดิ์หน่วยสวัสดิ์กล้าตาย
อ๋อ
ชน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 
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ไปมัน
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
มีอีกตัวนะอีกตัว
ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่ด้านหลังยิงอยู่ด้านหลังนี่ฉันยิงไปหนึ่งดอกแล้วก็ยิงไปสองดอกแล้วก็สามดอกโอ้โหนายตีมันจนไม่ได้ผุดได้เกิดแล้วเนี่ยพวกนี้
หวด หวดยับยับ
ไปไปไปพวกกาตายไปหมดแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่เราไปที่ key room เท่านั้นวิฮิ
โอเค
key room
ไป
ห้องมันต้องเป็นห้องที่รักษาความปลอดภัยแน่นหนามากเฮ้ยนี่ไง
ไป
ดูดิมีแสงเลเซอร์ด้วยเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วเราจะเข้าไงอ่ะ
ฉันขอลองจัดการกับ เลเซอร์นี้ก่อนรหัส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รหัสใช้ไม่ได้เลยอ้าว
เอา
มันต้องไปแบบนี้เหรอ
จริงเข้าก็ได้
เข้าแบบนี้แหละ
บ้านะเลเซอร์นี้ฉันว่ามันเป็นของปลอมนายเชื่อฉันดิฉันจะลอง
ไหน
ไอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้ดีนะเราหลบมาก่อนน่ะ
โหของ
ของจริงไหม
โอ้โห
จริงแหละปิ้วฉันเข้าไปด้านในดีกว่า
ปิ้ว
เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่พวกเราจะได้กุญแจเรือส่งสินค้านี่มันเป็นปลาซาดีนขนาดยักษ์เลยนะเนี่ย
โอ้ยเราจะได้กิน
ไปพวกเราจัดการ
อ่ะ Jubjang ไปไงหยิบได้ไหมหรือติดพุง
ติดพุงอ่ะ
บอกแล้วให้กินน้อย
โอเค
เนี่ยต้องกด V ก่อนกด V เก็บของกัน
ฮึบ อึบ
เก็บ
โอเคครับผม
มา
เออ
ได้แล้วครับผมนะ
เราจะให้หน้าที่การรักษากุญแจเป็นหน้าที่ของพี่กิตพี่กิตจะถือกุญแจสนิมนั่นไป
เราจะ
วิวค่อยๆไปทีละคนค่อยๆไปดู พี่ไม้เดินออกไปเลยเหรอ
อ้าว
เอ้ยเดินไปเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลย
อ๋อกุญแจมันทำงานแค่ครั้งเดียวนี่นาไอ้เจ้าเหล็ก
อ้าว เอา
อ๋อ
เราบังให้ละนายไปเลย
อ๋อ โอ้
ขอบคุณมากเลย
บังเลเซอร์ให้ด้วย
เอาโอเค
เป็นแบบนี้ก็ได้เหรอนี่ๆฉันเจอประตูทางออกอีกทางหนึ่งแล้ว
<laughs>
ทาง
หัวหน้า
ฉันได้
ไหนทางไหน
ไปไหนครับ
รหัสคีย์ลับจากพวกมันมานั่นก็คือรหัสจักรแร้เปียกนี่จักรแร้เปียกอี
มีไหมข้างนอกอ่ะ
มันรหัสนั้นจริงเหรอ
ข้างนอกมีปะ
ขอสืบก่อนโอ้
วิมีคนเฝ้ายามอยู่หัวหน้าเอาไงดี
ช่วงนี้เนี่ยต้องรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษเพราะว่าหัวหน้าบอกว่ามีคนชอบมาปล้นเรือส่งสินค้าของพวกเรา
มีไหมมีไหม วิ
มันกำลังรักษาความปลอดภัยใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่สองอะมีน่าจะประมาณ3มีประตูส่งสินค้าฝั่งนู้นอีก
มันมีสองคนนะข้างหน้าอีกคนนึง
เฮ้ย
โอ้
ฉันว่านี่มันไม่ธรรมดาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เห็นผู้บุกรุกผู้บุกรุกไง
มันเห็นมันเห็น จุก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 
ไม่ได้การฉันเองไม่ได้ยิ
ยา
งยิงย
ยังิตีมันอยู่
ง
โอ
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วฉันจะยิงจากระยะ
้
เฮ้ย
ไกลฉันเป็นหน่วย sniper
เฮ้ยไม้สองคนไม้สองคนไม้สองคน
sniper
ฉันจะไปอ้อมฉันจะอ้อมไปดักมัน
นี่นะยิงลงหัวยิงตรงหัวเม็ดที่3โอเคตายสองตายส่อง
นี
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเออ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 
กระโดดรอบกระโดด
Jubjang เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอเคป่ะโอเคป่ะ
เจ็บอ่ะเจงใกล้แล้วใกล้แล้วพี่ไม่ใช่มันตายนะหมายถึงเจงเนี่ยแหละตาย
ได้ฉันกำลังยิงล็อกคอมันไว้
ช่วยด้วย
เรียบร้อย
โอเค
เอาละเรากำจัดการไปแล้วมากกว่า20คนตอนนี้น่าจะทางสะดวกเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะว่าเรือส่งสินค้าอยู่ที่ไหนน่าจะอยู่แถวๆนี้นั่นแหละเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเห็นเปล่าตรงนั้นมี
อืม
ตรงไหน
แผงควบคุมไฟสีแดงอยู่ทุกคน มา
เฮ้ยรีบไปรีบไป
รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยมีการ์ดอยู่ที่ทางขวามือทุกคนค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่เห็น
มันเห็นเราแล้วเนี่ย
โอเค
ไม่เห็นไม่เห็นถ้าเราค่อยๆเดินมาแล้วก็เราจะไม่เป็นไรไปพูดว่าเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยฉันตกน้ำฉันตกน้
<laughs> นายตกงั้นเหรอ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ไปขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
โชคดีนะที่ฉันเป็นเพนกวิน
เฮ้ยเอากาดไปด้วยเหรอ
ฉันสามารถที่จะขึ้นเรือได้อย่างสบาย
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอามาเป็นตัวประกัน
ไปพี่กิตขึ้นไปเลยนายถือกุญแจสำคัญในการล็อกเรือไว้เอาล่ะเอ้ยรอฉันด้วย
ไปมา มาสิบอกที่ไหนมาก่อน
รอฉันด้วยสิ รอฉันด้วยสิ
พี่
อ้าว
นายอยู่ไหนอะ
แป้ง
เอากุญแจตกอ้าวตกแล้ว สวัสดีเพื่อนเรามาด้วยกัน
นายอยู่ไหนอะ
ว่ายน้ำตามมาว่ายน้ำตามมา
เฮ้ยฉันอยู่ใต้น้ำ
เรา
เออว่าน้ำตามมา
ว่ายตามไป
ตามมาเร็ว
เราว่ายน้ำตาม
ว่ายน้ำตามไป เย
เอ
้ และแล้วเราก็ออกจากเกาะนรกนี้ได้พร้อมกับเรือขนปลาทูน่า
โอ้โห สุดยอด